ฝ่าฝืนระเบียบขยายไปอันนี้มอบให้เจ้าหน้าที่จัดการไปเราก็จะไม่เกี่ยวเรื่องคดี อันนี้เอาหนักๆคณะกรรมการก็จะส่งไปด้วยเนี่ย คือมันก็มีหลักประกันขั้นหนึ่งแต่เราต้องการ ถ้าจะชัดเจนมากกว่านี้เราจะเอากันยังไงผมคิดว่าเราก็ต้องศึกษาปัญหาที่ผ่านมาแล้วก็ขยับ ไปเรื่อยๆ
รู้สึกว่า มันดีขึ้นมันใช้เวลานะผมยังแบบมั่นใจเลยว่ามันจะดีขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าเอ๊ะมาดูณวันนี้แล้ว มัน ความสามัคคีของชนเผ่ากับชนข้างล่างเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันเหมือนเดิม อันนี้ครับลดความขัดแย้งไป
ดีใจแล้วก็ ภูมิใจดีกว่าที่ผ่านมาเยอะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกันคนละขั้วแต่ณวันนี้เจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าไงตอนนี้โกงกันไหมแชร์กันไหมไม่มีตาสบายก็แชร์กันอยู่กันได้กินกันได้ไปบ้าน
ครับ ไปบ้าน
ข้างล่างก็นอนได้สบายเลยข้างบนก็โอเคยินดี
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ผ่านมาอาจจะไม่ผิดแต่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่อาจจะเลวร้ายไปแต่ก็น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญว่าที่ผ่านมาโอเคนะแต่ณวันนี้เราจัดการได้ดีนะแต่เราจะเอาวันนี้ให้ดีที่สุดว่าผู้จะเอายังไงให้มันดีไปกว่านี้และจะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนด้วย
ครับ
ถ้าเราจัดการได้ดีต่อไปถึงแม้ตายไปก็สบายใจ
เพราะที่ผ่านมามันถกเถียงขัดแย้งกันกล่าวหากันไปกล่าวหาเพราะไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ในขั้นตอนการทำข้อมูลก็ต่างคนต่างทำอุทยานทำบ้างชาวบ้านทำบ้างต่างคนต่างทำไม่ได้ทำร่วมกัน ถึงแม้ GIS ถึงแม้ภาพถ่ายทางอากาศที่จะเอามาใช้แต่ถ้าไม่ได้เอามาทำร่วมกันเนี่ยไม่มีทางการยอมรับ แล้วทำร่วมมันเกิดการเรียนรู้แล้วเกิดการถกเถียงเกิดการต่อรอง ตรงนี้เป็นป่าต้นน้ำเฮ้ยขอคืน เฮ้ยตรงนี้ เป็นที่ทำกินที่ทำมานานแล้วจำเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยคือหมายว่าขณะที่เอาเครื่องมือนี้มาใช้เนี่ยมันเกิดการต่อรองเกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการทุกอย่างมันเกิดแล้วไม่ใช่เกิดระหว่างคนสองคนเกิดเป็นชุดเป็นทีม หมายว่าทั้งหัวหน้าอุทยานทั้งหัวหน้า หน่วยต้นน้ำทั้งชาวบ้านทั้งกรรมการไปร่วมกัน คือในกระบวนการทำข้อมูลเนี่ยเมื่อทำร่วมมันเรียนรู้ร่วมมันก็ต้องเข้าใจแล้วยอมรับมันผมว่าตรงเนี้ย หัวใจของข้อมูลถึงแม้จะจำเป็นสำคัญแต่ถ้ากระบวนการจัดทำข้อมูลเนี่ย ทำแบบมีส่วนร่วมจริงๆมันจะเข้าไปสู่ในเรื่องการยอมรับอะครับเพราะความทันสมัยของมัน นะครับมันทำให้เห็นสภาพบ้านเรือนสภาพที่อยู่อาศัยที่ ใกล้เคียงข้อเท็จจริงมากที่สุดเท่าที่มีอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ทำให้เกิดการยอมรับผมว่านี่ก็เป็นประโยชน์ของมัน เพียงแต่ว่าคนเอามาใช้เนี่ยก็ใช้บนพื้นฐานข้อเท็จจริง ถ้าใช้เป็นแบบเอากฎหมายเป็นตัวตั้งมันก็ทำอะไรไม่ได้ เอาระเบียบมติครม.เอาอะไรที่เขียนที่กรุงเทพอันเดียวแล้วบังคับใช้ ภาคใต้ก็เหมือนกันเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้นครสวรรค์แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เผ่าลัวเผ่ากะเหรี่ยงเผ่าม้งเผ่าและใช้ระเบียบเดียวกันทั้งหมดมันไม่ยืดหยุ่นตามความหลากหลายทางวัฒนธรรมตามความหลากหลายของจารีตประเพณีมันก็เลยเกิดปัญหา การบังคับใช้ที่ไม่เป็นจริงในกระบวนการนี้เอาแผนที่มาแล้วเอาข้อเท็จจริงเป็นตัวตั้งแล้วเอาการ พูดคุยกันเอาความเข้าใจเป็นตัวตั้งว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ไม่ให้เกิดการบุกรุกเพิ่มเติมแล้ว นะครับส่วนที่ทำอยู่ทำกินต่อไปเนี่ยก็จะ ให้ ทำกินไปก่อนจนกว่าจะรอการพิสูจน์ และกระบวนการทำเรื่องสิทธิให้ถูกต้อง มันก็นิ่งไม่มีการบุกรุกเพิ่มเติมนะครับผมว่าไอ้ภาพถ่ายมันช่วยได้เยอะครับเครื่องมือใจ GIS ช่วยได้เยอะครับ ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยว่าการที่เรามีฐานข้อมูลที่ชัดเจนแล้วมันนำไปสู่การปรับประยุกต์ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้เกิดขึ้นมาเยอะเลย อันนี้เราก็เริ่มทำข้อมูลเรื่องเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำบนดอยหลายที่เกือบทุกหมู่บ้านประมาณสัก500 เมตรถึง1 กิโลเมตรก็จะมีเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำซึ่งก็ทำให้ปลาต่างๆมาอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นอะไรที่เขตข้างบนดอยก็มีเขตอนุรักษ์ชะนีเขตอนุรักษ์สัตว์ป่านู่นเขตมันเต็มไปหมดแล้วพวกนี้ถูกจัดทำ เป็นฐานข้อมูล GIS นะครับซึ่ง มันทำให้ ข้อมูล GIS มารับใช้การบริหารจัดการแล้วตอนนี้มันก็เริ่มจะไปสู่เรื่องการของการคิดค้นทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นคือเมื่อชาวบ้าน มั่นใจในตัวเอง